รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นข่าว เย
เย้
สวัสดีค่ะวันอาทิตย์แบบนี้กลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ในรายการ
สวัสดีครับ ลูกโลกโลกของลูก
ลูกโลกโลกของลูกๆ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งเวลาดีแบบนี้นะครับ เจอกับแน่น
ผู้กันค่ะ
ใช่แล้วครับ
ลูกโลกของเราในวันนี้ ช่วงเป็นข่าว ฝูงลิงหนีแล้ง ลงเขาหาอาหาร ถูกรถชนตายรายวัน เอ็มบรันช์นาฬิกาช่วยชีวิตคนได้ ญี่ปุ่นเปิดตัวรถไฟขบวนพิเศษ เอาใจคอแอนิเมะสุดอาโนเนะ ช่วงข่าวสัญจร ผู้สื่อข่าวจิ๋วจะพาไปสัญจรกันที่ งานแถลงข่าวละครเวที มนรักเพลงสวรรค์ ช่วงอยากรู้อยากเห็นถึงคิวที่เราจะหาคำตอบให้กับน้องออมสิน ที่ถามมาว่าทำไมลูกโป่งต้องใช้ลมทำให้มันพอง ปิดท้ายกับช่วงเปิดโลก พี่ป๋อกับน้องกาย จะพาเราเปิดหู เปิดตา เรียนรู้และหาคำตอบว่า เกลือมาจากที่ไหน ที่นาเกลือ จังหวัดสมุทรสาคร จะสนุกขนาดไหน ห้ามพลาดนะครับ
แล้วกันมากันที่ข่าวแรกเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเป็นข่าวที่เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อลิงค่ะ
มา นี่
ไม่ใช่แล้วนะคะ โดยฝูงลิงนะคะ ที่อาศัยอยู่ในเขาหินจังหวัดชลบุรีเนี่ยต้องหนีลงมาหาอาหารกินนะคะ แล้วก็ถูกรถชนตายเกือบทุกวันเลยค่ะ ใช่แล้วละค่ะ ฝูงลิงที่อาศัยอยู่บนเขาหินหมู่หกตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับเขาหุบตะพงนะคะ ซึ่งมีลิงลงมาหาอาหารกินและถูกรถชนตายเกือบทุกวัน พบว่ามีฝูงลิงทยอยลงมาจากเขาหินเพื่อหาอาหารกินที่ริมถนนสุขุมวิทขาเข้าศรีราชา บางตัวก็ไต่อยู่ที่สายไฟแรงสูงหรือเกาะกันอยู่บนเสาสายไฟแรงสูงนะคะ เนื่องจากสภาพบนเขานั้นคะแห้งแล้งต้นไม้เนี่ยเริ่มตายอาหารของลิงไม่มี จึงทำให้ลิงที่มีอยู่เกือบหนึ่งร้อยตัวเนี่ยต้องลงมาหาอาหารกินทุกวัน
ด้านนายภูสิทธิ์แจ่มศรีนะคะปลัดเทศบาลนครแหลมฉบัง
ค่ะ
รักษาการนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังนะครับ
ค่ะ
จะสั่งการให้ทำป้ายให้รถที่วิ่งมาได้ลดความเร็วลงนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ชนลิงที่มาหาอาหารนั่นเองนะครับ
อืม
และจะให้ทำป้ายประชาสัมพันธ์ห้ามคนนำอาหารมาให้ลิงกินที่บริเวณริมถนนอีกนะครับ
อืมใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วนะ
มาที่ข่าวนี้กันบ้างเลยดีกว่านะครับนั่นเชื่อว่าเด็กๆยุคนี้นะครับจะต้องมีเทคโนโลยีอย่างน้อยสักหนึ่งอย่างนะครับที่คอยแบบว่าให้เราตอบสนองความต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม อ่า
iPad iPod โทรศัพท์คอมพิวเตอร์นะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับมีนาฬิกาอัจฉริยะนะครับช่วยดูแลได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กแล้วก็สตรีตั้งครรภ์ในครอบครัวเราด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ Embrance นาฬิกาอัจฉริยะที่สามารถใช้งานได้เหมือนนาฬิกาทั่วไป แต่ว่าใช้เชื่อมกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การบันทึกการทำกิจกรรมทั่วไปและดูเวลาได้ แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ Embrance สามารถตรวจจับการหมดสติของคนที่ใช้นาฬิกานี้ได้ด้วยค่ะ
หรือแม้แต่การตรวจจับวัดความเครียดของเรานะครับ ซึ่งถ้ามีใครหมดสติลงไปนะครับ
อืม
เจ้านาฬิกา Embrace นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ
อืม
เมื่อผู้ใช้แอปนี้นะครับ ได้มีคนในครอบครัวหมดสติลงไป เขาก็จะมีสัญญาณเตือนนะครับ
อืม
ว่าคนคนนี้ที่ผู้ใช้นี้หมายเลขนี้กำลังหมดสติลงไปทำให้เรานะครับสามารถช่วยเหลือได้อย่างทันเวลาเลยละครับ
มาที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะ ญี่ปุ่นเปิดตัวเส้นทางพิเศษรถไฟใหม่เลยค่ะ เส้นทางโทบุสกายทรีไลน์เอาใจนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบแอนิเมะเทสึโดมุสุเมะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกนะคะ ที่เราจะเห็นหน่วยงานต่างๆเนี่ยของญี่ปุ่นร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่
ใช่แล้วครับ
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หลงใหลแดนอาทิตย์อุทัยมากขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่แปลกนะคะที่เราจะเห็นหน่วยงานต่างๆของญี่ปุ่นค่ะ ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หลงใหลแดนอาทิตย์อุทัยกันมากขึ้น และล่าสุดนะคะในโอกาสครบรอบ สิบ ปีอนิเมะเทสึโดะมุสุเมะหรือว่า Railway Girl ค่ะ จึงได้เกิดการร่วมมือกันระหว่างทางรถไฟและอนิเมะดังกล่าว เปิดขบวนรถไฟสุดพิเศษเอาใจคออนิเมะกันทั่วหน้า
โดยเว็บไซต์ Rocket News ยี่สิบสี่ นะครับรายงานว่าภายในขบวนรถไฟสายพิเศษนี้นะครับจะถูกแต่งแต้มไปด้วยลวดลายของเหล่าการ์ตูนสาวสุดน่ารักในแอนิเมะเทสึโดะมุสุเมะนะครับนอกจากนี้นะครับความพิเศษยังอยู่ที่กิจกรรมสะสมสแตมป์ระหว่างสถานีนะครับเพื่อรับของรางวัลมากมายอีกด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ใครที่เป็นแฟนตัวจริงของการ์ตูนเรื่องดังกล่าวนะครับก็อย่าพลาดไปสัมผัสกับบรรยากาศอันแสนวิเศษนะครับ
อื
ใช่แล้วครับซึ่งขบวนพิเศษนี้นะครับจะให้บริการได้ทุกวันเสาร์หรือวันหยุดพิเศษต่างๆนะครับโดยขบวนรถไฟนี้จะเปิดให้บริการถึงวันที่
ม
ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เท่านั้นเองนะครับ
อืม และช่วงหน้านะคะ ช่วงข่าวสัญจรรอพวกเราอยู่ เจอกันค่ะ
เจอกันครับ